สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตาม แนวทางของแฟนแอดโชคเนาะค่ะหลังจาก แฟนแอดโชคได้ยินเสียง ผีมาบอกกลางวันแสกๆเลยนะคะ จะว่าผีมาบอกกลางวันแสกๆตัวใดนะคะ เดี๋ยวแอดจะพา เอฟ ซี เข้าไปสอบถามแฟนแอดโชคนะคะ ว่าแฟนแอดโชคจะได้แนวทางตัวใดหรือว่า จะฝันใดตัวใดนะคะสำหรับแนวทางงวดวันที่หนึ่ง เดือนกันยาพศหกห้านะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าแฟนแอดโชคจะ ฝันหรือว่าผีมาบอกกลางวันแสกๆใดตัวใดนะคะก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
อ่ะ พอดีได้ยินข่าวแอดโชคเกินเกินไว้ว่า แฟนผีฮ้องบอก ผีฮ้องบอกนี่ฮ้องบอกกลางวันแสกๆเลยบอก
แม่นจ้ะ
อ๋อ อ่ะเมื่อกี้แอดก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพอดีมีเสียงรบกวนนะครับเนาะ เอาขอขออนุญาตเว้าใหม่เลยเด้อครับเด้อบัดทีนี้
จ้ะ
ว่าจังไดครับผมที่ว่าผีฮ้องบอก
เพิ่นมาบอกว่าให้ไปซอยงานแหน่จ้ะ บัดทีนี้เจ้าของก็เลยไป แต่บ่รู้ว่างานผู้ใด เพิ่นเลยมาไอ้ บัดทีนี้ไปแล้ว ล้างถ้วยล้างจานเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว ย่างเข้าไปในงาน บัดทีนี้ ว่าสิไปกราบเพิ่น
งานนี่เป็นเป็นงานอีหยังครับผม
เป็นเป็นงานศพจ้ะ
อ๋องานศพงานดำนะครับเนาะ
จ้ะงานดำ
อ๋อ
คือจั่งไปทาง บ้านแดงนี่ล่ะจ้ะแต่บ่รู้ว่าไปงานไผ
อ๋อไปทางบ้านแดงแต่บ่รู้จักว่างานใด
แม่นจ้ะ
อันนี้คือเพิ่นมาฮ้องบอกให้ไปงาน
แม่นจ้ะให้ไปงานซอยงานแหน่คนบ่มีว่าซั้น
อ๋อ
ก็เลยไป ไปไปผู้เดียวเดะแฟนบ่ได้ไปนำ ไป เฮ็ดของเฮ็ดหยังเรียบร้อยไปจุดธูป เพิ่นก็เขียนว่ามรณภาพวันที่เท่านั้นเท่านี้แต่จำตัวเลขเลยบ่ได้จ้ะ
อ่ะ
จำ
จำตัวเลขบ่ได้
จ้ะจำได้แต่เจ็ด แต่ข้างข้างหน้าข้างข้างใน
อ๋อ
ข้างข้างหลังนี่บ่รู้จำได้แต่เจ็ด
จำได้แต่เจ็ด
แม่นจ้ะ
นะครับแต่ก่อนหน้าหน้านี้มีฝันบ่ครับผม
มีอยู่จ้ะ
อ๋อมีฝันฟังฝันก็ได้นะครับผมสำหรับตัวเลขและแนวทาง
ฝันว่าควายไล่
ครับ
บัดทีนี้แล่นหนีควายไปพ้องูจงอางอยู่ในป่าจ้ะ
อ๋อแม่น
เพิ่นยืนขึ้นเลย
ยังยืนครับ
งูจงอาง
งูจงอางยืนขึ้นเลยนะครับผม
ยืนขึ้นแม่นจ้ะ
อ๋อ ผมก็นึกว่าควายยืนนะครับเนาะถ้าควายยืนอยู่ที่ว่า
ควายไล่ควายไล่เป็นฝูง
เออ อ๋อ
แล่นเข้าป่าก็เลยไปพ้องูจงอางเพิ่น
อ่ะ อ๋อเพิ่นเพิ่น
บัดทีนี้เพิ่นยืน
อ๋อเพิ่นยืน
ยืนขึ้น
ยกคอเลย
แม่นจ้ะ
อ๋อแต่
ก็เลยบอกว่าลูกหนีควายมา ลูกขอหลบขอลี้แหน่เด้อปู่เอ้ย เพิ่นก็เลยค่อยลง
อ๋อ งู งูคอยลง
แม่น
มืองูอยู่ล่างบ่เนาะบัดนี้เนาะอันนี้สำหรับแนวทางนี่ตีไปนี่
ยังจ้ะ
ยังไม่ได้ตีนะครับผมให้ เอฟ ซี พิจารณานะครับผมว่า ผู้ยิ่งฝันว่าควายไลนะครับผม ควายไลผู้ยิ่งแลนไป ไปพ้องูจงอาง
แล่น แล่นเข้าป่า
แลนขับปาง ไปพ้อกับงูจงอางอีกนะครับผมงูนี่ก็สีน้ำเจ็ดนะครับ
น้ำเจ็ด
อ่ะควายนี่ก็สีสี่ขา
ควายก็สี่ แม่นจ้ะ
ผู้ยิ่ง
ตีง่ายคือจั่งตีช้างแท้เดะนี่
ผู้หญิง
ตีง่ายคือตีสร้างครับผมแม่นครับผมสร้างนี่ผมก็ตีสี่เก้า
สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่บ่ผู้หญิง
ผู้ยิ่งถ้าอายุประมาณนี้อาจตีเป็นสาม
แม่นบ่ ผู้หญิง สามบ่
แม่น บ่สามกับสี่เพราะว่าสี่กับสี่มีมีมีขั้วอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ขั้วก็เป็นสี่อยู่แล้ว นะครับขั้วไลผู้ยิ่ง อาจจะเป็นสี่ถ้าเป็นมาน้ำกันก็จะเป็น สี่สี่เจ็ด สี่สี่เจ็ดก็มาได้ หรือว่าสามสี่โอ้ยสามสี่เจ็ดก็ไปหอบลอตเตอรี่ สามสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ ก็ไปหอบเอาเด้อครับเด้อลอตเตอรี่ <laughs> ยันบ่ทันแล้วล่ะ เอาวันนี้พา เอฟ ซี มาไล่สดนะครับผมผมก็เพิ่ง เคยเคยมีเหตุการณ์แบบนี้บ่ว่าเพิ่นมาฮ้องบอก
บ่จ้ะ บ่มีจักเทื่อก็ครั้งแรกนี่ล่ะ
เพิ่ง ครั้งแรก อืม ครั้งแรกเลย
ฝนตกพอ พอรินริน พอ พอนอนหลับนี่ล่ะ
อ๋อแม่นฝน
ลงมานาหกโมงนี่ก็ขึ้นอู่นอน
ฝนตกดีดีมื้อนี้เพิ่งเพิ่งแดดออกนะครับผม เอาก็น่าลุ้นคือกัน ถ้าตัวตีนี่ต้องต้องรอให้ยายตีให้เห็นบ่
แม่นจ้ะ
ถ้ายายตีให้เนี่ยก็
เพราะว่าเป็นเสียงยายแก่แก่
อืม
มีอายุ
หรือหรือว่าสองยายที่ว่าเพิ่นเพิ่นเสียอยู่ตกน้ำ
บ่จ้ะ
บ่แม่นบ่
คิดว่าบ่แม่นเพราะว่าไปทางมันแดงเดะ บ้านฟากน้ำ บ้านโนนสว่างไปทางนู้น
อ๋อทางฝากน้ำทางพุ่น
จ้ะ เพราะว่าขี่มอไซค์ไปทางพู้น
อืมเพิ่นมาฮ้อง
ขี่มอไซค์คันใดจ้ะ
มีมีพี่น้องบ่
คันสีส้ม
วะ
ทางพุ่น
ขี่มอไซค์คันนั้น
ฮะ ได้ขี่มอไซค์ไปพร้อม
แม่นจ้ะ
บ่แม่นแม่นหรอบ่ครับนี่
ขี่มอไซค์คันนี้ไป ไปทางบ้านสว่าง
ป้ายทะเบียน
บ้านฟากน้ำ
หนึ่งสี่แปดเจ็ด หนึ่งสี่แปดเจ็ดนะครับ แล้วก็ที่ว่ายายกับฝัน
แม่นจ้ะ ยายฝันว่าขี่คันนี้ล่ะ ไปทางใดนี่ล่ะ ไป กุมภาวาหรือไปไสนี่ล่ะ ไปหาแม่เพิ่น
อ่า
บัดไป ไปตกคลองอยู่ช่วงอุดร ช่วง
อ๋อตกตกคลองขี่รถคันนี้ไปตกคลอง
แม่น
ฝันฝันคืนเดียวกันบ่ครับนี่
บ่จ้ะยายฝัน
คนอ๋อ
สามสี่มื้อคืนหลัง
โอ้แปลว่ายายฝันต่องวดแต่หัวตะเว้าให้ฟัง
แม่นจ้ะ
อ๋อนี่นะครับผมฝันคนละเทียนะครับบ่แม่นฝันมือเดียวกันนะครับ ป้ายทะเบียนหนึ่งสี่แปดเจ็ดนะครับ หรือว่าจะตีคุ้ยกับ คุ้ยกับงูก็จะเป็นสี่เจ็ดก็เป็นไปได้นะครับเนาะเพราะมีมี เอฟ ซี ตีมาว่าเป็นสี่สี่เจ็ด แล้วก็เป็น สี่เจ็ด สำหรับคุ้ยไร นะครับถ้าแอดตีแอดก็จะตีสี่เจ็ดคือกันนั่นแหละมันค่อยบ่หลายตัว นะครับ มีมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ปากโค้งสุดท้ายแล้วครับ
ถ้าโค้งสุดท้าย
ก็ แม่นจ้ะ ถ้าโค้งสุดท้ายก็แม่น
ถ้าโค้งสุดท้ายนะครับผม โคราชฝนตกน้ำท่วมหมดแล้วค่ะแอดนะอ๋อครับผมทางนี้ก็ท่วมคือกันครับผมไหลเตอะไหลเตือนเลยครับผมนะ ไหลเป็นแถว <laughs> เนี่ย นะครับ
อะไรลูก
สำหรับ เดี๋ยวแอดจะ
นี่ก็ขอบคุณแฟนแอโศกจ้าสำหรับแนวทางจ้า
จ้า
นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางของแฟนแอดโชคที่แฟนแอดโชคฝันนะคะ แล้วก็ผีมาห้องบอกกลางวันแสกๆนะคะว่า ให้ไปงานศพนะคะ แต่บ่รู้นะคะว่าเป็นงานศพ ของผู้ใดนะคะ แต่ว่า ได้ขี่รถคันสีส้มๆสีดำๆนี่ไปนะคะป้ายทะเบียนก็คือหนึ่ง สี่แปดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเมืองนะคะสำหรับป้ายทะเบียนแล้วก็ แนวทางความฝันของแฟนแอดโชคนะคะ เอฟ ซี ก็ลองตีเมืองนะคะว่าจะเป็นแนวทางตัวใดใดแน่นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ